กรอบแนวทางการนำ Big Data มาใช้ในการดำเนินงาน กศน.จังหวัดขอนแก่น กลุ่ม กศน.อำเภอชนบท อำเภอบ้านไผ่ และอำเภอมัญจาคีรี Big Data คือเทคโนโลยีในการประมวลผลข้อมูลข่าวสารที่มีปริมาณมหาศาลที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นแบบ batch หรือแบบ Continuous Real Time Data ก็ได้ โดยทั้งนี้ Big Data มีทั้งรูปแบบที่มีโครงสร้าง อาทิเช่น จากระบบฐานข้อมูลหรือไม่มีโครงสร้างเช่น จาก log file จาก Excel Spreadsheet หรือจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ที่มีความหลากหลาย ข้อมูลใน Big Data จะต้องมีคุณค่าในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆ เช่น ข้อมูลพฤติกรรมการใช้งาน ข้อมูลเชิงตัวเลขในรูปแบบต่างๆ โดยข้อดีของ Big Data Technology คือ การประมวลผลของ Big Data จะสามารถประมวลผลเชิงกระจาย และการประมวลผลเชิงขนานได้ ดังนั้นจึงสามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างทันที และถูกต้องได้ ทำให้ผู้ใช้ข้อมูลสามารถนำข้อมูลจำนวนมหาศาลเหล่านั้น มาวิเคราะห์ได้ทันทีที่ต้องการ Big Data ประกอบด้วยอะไรบ้าง ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนให้คอนเซ็ปต์สำหรับ Big Data เอาไว้ว่า ต้องประกอบไปด้วยลักษณะที่สามารถสังเกตได้ คือ 1. มีปริมาณมาก อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วข้างต้นว่า Big Data เป็นข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ หรือเป็นข้อมูลที่มีปริมาณมากมายมหาศาล ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบออนไลน์ หรือออฟไลน์ โดยข้อมูลเหล่านี้จะมีปริมาณมากกว่าหน่วยเทราไบต์ขึ้นไป 2. มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากข้อมูล Big Data มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง 3. หลากหลายประเภทหรือแหล่งที่มา ข้อมูลมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลที่เป็นไฟล์ภาพรูปภาพ ตัวอักษร หรือวิดีโอ 4. ยังไม่ผ่านการประมวลผล หาก Big Data นั้นไม่ผ่าน process หรือแปลงให้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลดิบ ก็จะไม่สามารถใช้งานหรือใช้ประโยชน์ต่อองค์กรหรือบริษัทได้ ตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จาก Big Data มีดังนี้ 1. การวิเคราะห์ข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้า 2. การนำข้อมูลในอดีตในการทำนายอนาคตของธุรกิจ 3. การคาดเดาปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตจากเหตุการณ์หนึ่งๆได้ 4. การวางแผนองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ สรุป Big Data คือ การที่เราเริ่มก้าวจากการให้ความสนใจกับประโยชน์ในการใช้ข้อมูลอย่างแท้จริง จนทำให้เกิดความเข้าใจว่าเราควรจะต้องมีระบบในการบริหารจัดการข้อมูลที่ดี และสามารถรับรองการเติบโตของข้อมูลที่จะวิ่งไปถึงปริมาณใหญ่ๆ จนสามารถจัดการข้อมูลได้ถึงระดับเรียลไทม์และลดการใช้แรงงานในการประมวลผลข้อมูล สร้างรายงานหรือการวิเคราะห์ข้อมูล กรอบแนวทางการนำ Big Data มาใช้ในการดำเนินงานกศน.จังหวัดขอนแก่น มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 ขั้นเตรียมการวางแผน Plan 1. สำรวจความพร้อมด้านต่างๆ เช่น ด้านบุคลากร ด้านทรัพยากร 2. กำหนดเป้าหมายความต้องการในการจัดทำ Big Data 3. ประชุมวางแผนงาน กำหนดแผน และจัดตั้งคณะทำงาน 4. กำหนดชุดข้อมูลหรือฐานข้อมูลในการสร้าง Big Data 5. เตรียมจัดหาวัสดุ อุปกรณ์ และบุคลากร 6. ศึกษาแนวทางการประยุกต์ใช้ข้อมูลเพื่อนำเข้า Big Data 7. เลือกเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงาน ขั้นที่ 2 ขั้นการดำเนินการ Do 1. ออกแบบผังงาน Big Data ให้เหมาะสมกับองค์กรกศน. 2. กำหนดชุดข้อมูล แบบข้อมูล และมาตรฐานของข้อมูล ที่จะนำมาสร้างให้เป็นรูปแบบเดียวกัน 3. ศึกษาและประสานงาน ระบบฐานข้อมูลกลาง และเครือข่ายที่จะเชื่อมโยง 4. จัดจ้างที่ปรึกษา และออกแบบพัฒนาระบบ Big Data ของกศน.จังหวัด ขั้นที่ 3 ขั้นตรวจสอบ เช็ค 1. ทบทวนและสรุปผลการดำเนินงาน ขั้นที่ 4 ขั้นการพัฒนาปรับปรุง Action 1. สำรวจปัญหาในการดำเนินงาน 2. ประเมินสภาพปัญหาและรายงาน 3. มอบหมายคณะทำงานระบบแก้ไขปัญหาและรายงาน ครับ และนี่คือกรอบแนวทางการนำ Big Data มาใช้ในการดำเนินงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ของกลุ่มกศน.อำเภอชนบท อำเภอบ้านไผ่ และอำเภอมัญจาคีรี ขอบคุณครับ